รัฐบาลไทย บน สูตรที่แปด งวดสิบหกมีนาหกเจ็ด โดยอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ ต่อเนื่องจากสูตรที่เดินดี เดินดีจริงๆแล้วจะเดินต่อไปอีกหรือไม่ มาชมกันนะครับเป็นขวัญตาขวัญใจ สำหรับคนที่นิยมข้อมูลการคำนวณ งวดที่แล้ว ก็เข้า แล้วก็หลุดบางสูตรนะครับ หวยสัญจร เป็นไปได้ทุกแบบครับเพี้ยนบ้าง ผิดที่ผิดทางผิดกลิ่นบ้าง หลักแสนหลักหมื่นหลักพันรางวัลที่หนึ่งที่อาจารย์คำนวณส่งให้ ห้อง วี ไอ พี รายปีนะครับ หลักแสนสองถูกต้องครับออก สองห้าสาม หกศูนย์สาม หลักแสนอาจารย์เน้นสอง ถูกต้องครับ สำหรับใครที่อยากจะได้ เลขหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเพื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่ หรือจะไปซื้อ ในที่ที่เขารับหกตัวครับ เข้า นี่คือหลักแสน หลักหมื่นก็ ห้า อาจารย์ให้ ศูนย์เจ็ดห้า หกสองห้าสาม ห้าหลักสิบถูกต้องครับ หกสองห้าสาม หกศูนย์สาม หลักหมื่นคือห้า ถูกต้อง ส่วนหลักพัน อาจารย์ให้สองเจ็ดสี่ รองสามนะตัวเงานี่ ออกสองห้าสามครับนี่คือสาม หกศูนย์สาม ดูตันไหมครับ นี่คือ สองห้าสี่ สองห้าสาม ออก สองห้าสาม หกศูนย์สาม หลักแสนหลักหมื่นหลักพันเข้านะครับ ใครมีถิ่นอยู่แถวเชียงใหม่ ก็สามตัวหน้า ก็โอเคนะครับ ส่วนใครจะซื้อรางวัลที่หนึ่ง ก็โอเคครับสมัครกันมาได้นะ รายปี ไอ ดี ไลน์ เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง S E W S E W T W E P U N L A A N หรือดูใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ สำหรับลุ้นรางวัลเงินล้าน ใบหนึ่งก็ได้หกล้านเนาะ ครับมาดูข้อมูล สูตรที่แปดงวดที่แล้วก็เดินอยู่นะครับ วันนี้เราก็มาดู มีตัวไหนบ้าง และจะเดินต่อหรือไม่มาร่วมกันวิเคราะห์กันต่อไปนะครับ งวดที่หนึ่ง เจ็ดกับเก้าออกเก้าศูนย์หก มาเก้า งวดที่สองเด่นเจ็ดกับเก้า ออกศูนย์หนึ่งเก้า งวดที่สาม เก้ากับหนึ่งออกเก้าศูนย์สาม มาเก้านะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด จะได้หากันเจอ งวดที่สี่ ห้ากับเจ็ด ออกสองเจ็ดสอง งวดที่ห้า ห้ากับเจ็ดออกแปดเจ็ดสอง งวดที่หก ศูนย์กับสองออกหกศูนย์ห้า งวดที่เจ็ด ห้ากับเจ็ด ออกห้าสามศูนย์ งวดที่แปด สองกับสี่ออกสี่ ห้าสาม งวดที่เก้า หกกับแปด ออกเจ็ดแปดสอง งวดที่ยี่เอ้ยงวดที่สิบ หกกับแปดออก สี่เจ็ดแปด งวดที่ สิบเอ็ด หกกับแปดออกแปดหนึ่งสอง งวดที่สิบสอง สองกับสี่ ออกสองจุดสอง งวดที่สิบสาม สี่กับหก ออกสี่สี่หก งวดที่สิบสี่ สามกับห้าออกเก้าห้าหนึ่ง งวดที่สิบห้า ศูนย์กับสอง ออกเก้าเก้าศูนย์ สิบหก ห้ากับเจ็ด ออกศูนย์เก้าเจ็ด สิบเจ็ด ห้ากับเจ็ด ออกเจ็ดห้าเจ็ด งวดที่แล้วแต้มร้อยสิบหน่วย ท้ายสามตัวอาจารย์ก็ให้เก้าแต้มนะครับ ที่ห้อง วี ไอ พี ฟันธงเก้าแต้ม ออก สู่หกศูนย์สาม หกศูนย์สาม วันที่สิบแปด สองกับสี่ออกห้าสี่สี่ สิบเก้า เจ็ดกับเก้า ออกเก้าเจ็ดเก้า ยี่สิบ หนึ่งกับสามออกศูนย์หกสาม ยี่สิบเอ็ด ห้ากับเจ็ดออกสามเก้าห้า ยี่สิบสอง แปดกับศูนย์ออกหกศูนย์สาม ยี่สิบสาม หนึ่งกับสาม วันที่แล้วแปดกับศูนย์เห็นไหมครับมาศูนย์ หกศูนย์สามวันนี้หนึ่งกับสาม จะติดหรือไม่ติด ยี่สิบสามงวด แล้วนะครับ หวาดเสียวกลัวจะเชี่ยนหมากหล่นกลางทาง กลัวจะเป็นลม อายุเยอะ มาถึงสูตรนะครับ เด่นบนร้อยสิบหน่วยครับ <coughs> อาจารย์อายคาราเมส หรืออาจารย์แอ๊ดคารามาย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลก็เพื่อประโยชน์ของตัวของคุณเอง จะได้หากันง่ายๆ ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องจ้างให้คนหา ติดตามไว้กดไว้กดที่กระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับมันจะ อัปเดต บอกทุกทุกครั้ง โอเคนะครับใครอยากได้รางวัลที่หนึ่ง และท้ายสามตัวผสมผสานกันนะครับสักวันหนึ่งรางวัลที่หนึ่งต้องอยู่ในมือเรา ใกล้แล้วครับจริงๆด้วยเกือบครบแล้วอาจารย์มุ่งมั่นอยู่ทุกวินาที เหนื่อยบ้างท้อบ้างสู้บ้าง แข็งบ้างอ่อนบ้าง ส่วนมากจะแข็งครับ เพราะว่าถ้าไม่แข็งแล้วมันแทงไม่เข้า หมายถึง จิตใจต้องเข้มแข็ง มิฉะนั้นแล้วจะทะลวง สู่ ความสำเร็จไม่ได้ครับ ถ้าใจไม่แข็งพอ จะฝ่าทะลุด่านที่มีอุปสรรคก็ไม่ได้ ต้องแข็งแข็งทุกวันทุกวินาที กับตอนล้าเมื่อไหร่สมองล้าความคิด เหนื่อยล้า ไปไม่ไหวไปไม่รอดครับ ต้องแข็งตลอด ตอนนี้คอมเมนต์ปิดแล้วครับ ก็เลยตัดไอ้พวก นั่นออกไปแล้ว มันแอบมาดูอยู่เลยแหละรู้เลยพวก ปลเอตอนี่ นะ ไอ้บาทลวกเอ้ย ภาษาใต้ก็ชม โอเคครับ มันจะมาเอาเลขมันมากวน อาจารย์จะเอาเลขดีๆให้มันมันก็บอกว่าสิบตัวแล้ว โอเคสวัสดีครับพบกันใหม่